ใครเป็น FC งานสหกรุ๊ปแฟร์พลาดไม่ได้ล็อกวันเลยนะคะ เริ่มแล้วนะคะ 27-30 มิถุนายนนี้ค่ะ จะพาทุกคนเนี่ยไปพบกับงานสหกรุ๊ปแฟร์ครั้งที่ 28 ภายใต้คอนเซปต์ Fair and Fest เนรมิตให้งานนี้เป็นทั้งแฟร์และ festival ในงานเดียวค่ะ โดยจะยกทัพสินค้าแบรนด์ดังในเครือสหพัฒน์มาจำหน่ายกว่า 100 บริษัท 1,000 รายการเลยนะคะ อย่างเช่นมาม่าฟาร์มเฮาส์วาโก้กิราโรสลาคอส BSC เวลแคร์เปาซื่อสัตย์ซิสเทมมาโชกุบุสึโคโดโมรถยนต์ EV BYD นะคะไอออนฉางอาน MG Great Wall Motor สินค้าเทคโนโลยีเช่น หัวเว่ย HIP Global High Vision พร้อมกับเต็มอิ่มไปด้วยกิจกรรมความบันเทิงอาทิการประกวดเต้นนะคะแทน Lifestyle Dancing Contest แล้วก็โชว์จากศิลปิน T-Pop วงแบม คอนเสิร์ต p a t r y Fantasy จากเหล่าศิลปิน VTuber นะคะ แฟชั่นโชว์วาโก้กิจกรรม โอเดนยารวมพลคนสะสมการ์ดพลัง Meet and Greet กับศิลปินค่ะ มากมายเลย คุณเบลล่ารานี คุณโบเมลดา เซเลบสีขาน้องจุ้มเหม่ง ก็มาพร้อมกับเจไดใจดี น้องมะลิ น้องมูทูในกิจกรรม Pet Tips Pet Tricks นะคะ พบกับคุณมาริสาอานิต้าในบทบาทครูฝึกสุนัข ภายในงานก็จะมีบูธจำหน่ายสินค้าของใช้น้องหมาน้องแมวอะค่ะ สามารถพาน้องมาช้อปปิ้งในงานได้ด้วยนะคะ แต่ว่าจะต้องนำน้องไว้ในรถเข็นหรือว่ากระเป๋าเท่านั้นค่ะ มีคอนเสิร์ตนะคะ จากอะตอม สิงโตนำโชค เดอะพากินสัน เกสโนวาซีเรียสเบคอนสวีทดรีมเฟลโลเฟลโลแล้วก็สามารถพบกับงานแสดง pop art และ art toy สายหมู่ น้องหูยาวค่ะ ก็มาในธีมเจ้าแม่หูยาวกวักนี่ แล้วก็สัมมนาเวิร์กช็อปจัดเต็มนะคะ หัวข้อเนี่ยยกตัวอย่างได้ค่ะ อย่างเรื่องของการสร้างรายได้สร้างโอกาสบุกตลาดจีน Storytelling กับการสร้างและพัฒนาแบรนด์สินค้า อัปเดตแรงบันดาลใจ เทรนด์สีไลฟ์สไตล์ปี 2025 สัมมนา AI Content X TikTok Marketing มินิคอนเสิร์ตเข้มข้นพิเศษเลยค่ะสำหรับคนทำธุรกิจออนไลน์ แล้วก็ย้ำกันอีกครั้งนะคะ กันพลาดนะ สหกรุ๊ปแฟร์แอนด์เฟสนะคะ จัดวันที่ 27-30 มิถุนายนนี้ ไปช็อปไปฟินตั้งแต่ 10 โมงตรง ยาวไปจนถึง 3 ทุ่มเลยค่ะ ที่ฮอ 98 ถึง 100 ไบเทคไบนานะคะ ติดตามรายละเอียดได้ทางช่องทางออนไลน์เลยค่ะ
เอาละครับพักกันครู่เดียวช่วงหน้าเจ้าจ๋อจ้องโจรครับ